รายงานผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ของนายวัชรินทร์ สืบสันต์ ครู กศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส บันทึกข้อมูลครบทั้ง สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลสำโรงทาบมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี แผนปฏิบัติงานประจำเดือน และแผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของตำบลสำโรงทาบที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผน และมีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลสำโรงทาบดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน มีการบันทึกข้อมูล ผลการดำเนินงาน และงบประมาณในการดำเนินโครงการ ผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่งเก้า ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้าสอง ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย อาชีพระยะสั้น หนึ่ง กลุ่ม อาชีพกลุ่มสนใจ สี่ กลุ่ม ทักษะชีวิตพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภาพประกอบช่างทาสีจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง การทำขนมโดนัทจิ๋ว เก้า ชั่วโมง การทำหมูแดดเดียว เจ็ด ชั่วโมง การทำขนมไทย สิบห้า ชั่วโมง การทำขนมไทย สิบห้า ชั่วโมง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตขับขี่ปลอดภัย ร่วมมือร่วมใจสร้างวินัยจราจร โครงการส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต ชีวีมีสุข ร่วมสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม โครงการเสริมสร้างพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย กศน.อำเภอสำโรงทาบ โครงการอบรมส่งเสริมทักษะตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงเคียงข้างเกษตรอินทรีย์ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่านำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานโครงการ กศน.ตำบลสำโรงทาบได้ทำผลงานตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลสำโรงทาบจัดแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนครบตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลสำโรงทาบร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมการประชุมการจัดกิจกรรมร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานนโยบายเร่งด่วน ร่วมพิธีตักบาตรถวายพระราชกุศลแก่รัชกาลที่ เก้า ร่วมพิธีวางพวงมาลาวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ เก้า เข้าร่วมโครงการประชุมเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า ร่วมโครงการจิตอาสาซ่อมสร้างล้างใหม่ช่วยผู้ประสบอุทกภัย จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มทักษะการดำเนินชีวิตเข้าร่วมอบรมโครงการเชิงปฏิบัติการด้วยระบบ C-Smart เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง จัดโครงการสร้างเสริมพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลสำโรงทาบจัดทำสื่อการเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยระบบ Atom Application แก่นักศึกษากศน.อำเภอสำโรงทาบ โดยเสริมให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยตนเอง และยังสามารถเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการสอบได้ดียิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานธุรการรับส่งหนังสือราชการ กศน.อำเภอสำโรงทาบ จัดกิจกรรมไวโซนสถานศึกษาปลอดยาเสพติด จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นต้น ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ